สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องช่างพงพาเลาะนะครับ พี่น้องอ่ะก็กลับมาจากการขายยาง นะครับ ก็เพิ่งมาถึงบ้าน นะครับ ก็มา นอนพักผ่อนนะครับ พี่น้องดูข่าวนั่นข่าวนี่ นะครับ พี่น้อง FC เนาะ <coughs> ก็พอดีเนาะไปเห็น ข่าว ข่าวหนึ่งนะครับทุกท่าน ก็ไปเข้าไปฟังดูนะครับ พี่น้อง พอดีผมฟังไปฟังมานะครับ FC ทุกท่านเนาะ ฟังแล้วมันโอ้มันไม่ถูกต้อง นะครับ ทุกท่าน นะมันไม่ถูกต้องนะครับ ทำไมนะครับ อันนี้ผมไม่เข้าใจนะครับ ทำไมถึง โยง นะครับทุกท่านเนาะ โยงไปถึงลุงช่าง นะครับ ผมฟังแล้วมันไม่ถูกต้องนะครับ ไม่รู้ว่า เขาโกรธแค้นเรื่องอะไรกันนะครับทุกท่านเนาะ ใครผิด ก็พูดไปตามผิดนะครับทุกท่านเนาะไม่ต้องโยงนะ ไม่ต้องโยงนะครับ พี่น้อง เรื่องพระกับแม่ชีนะครับ พี่น้องทุกท่านเนาะถ้าพระผิด นะครับ ก็จับสึกไปเลย นะครับ พี่น้อง อันนี้ ทำนองแบบว่า อยากจะโยงความผิดนะครับทุกท่านเนาะ ไปให้กับลุงช่าง นะครับ พี่น้องฟังแล้วมันไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้ผมออกมานี่ ผมไม่ได้ออกมาเพื่อที่จะปกป้อง ลุงช่าง นะครับ พี่น้อง แต่มัน ไม่ใช่นะครับ ทุกท่านผมก็เลย มาโต้แย้ง นะครับ ทุกท่านออกมาโต้แย้งนะครับพระผิดก็จับสึกไปเลย นะฮะจบ นะครับ พี่น้อง อันนี้แบบไม่รู้อะไรนะครับ ทุกท่าน เรื่องก็มัน ผ่านมานานแล้วเนาะไม่รู้โกรธแค้นอะไรกันนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เรื่องด้วยนะครับ แต่เท่าที่ผมดูข่าว ฟังข่าว นะครับ มันโอ้เห็นแล้วมันไม่ใช่เลยนะครับ อ่ะก็ยังว่าเนาะมันไม่ใช่เรื่องของเรานะครับ แต่ฟังแล้วนะครับFC หลายท่านก็น่าจะได้ฟังได้ดู นะครับ ฟังแล้วก็มีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มานะครับ แต่เท่าที่ผมฟังนะครับ พี่น้อง มันไม่ใช่เลยนะครับ ไม่รู้จะโยงไปหาลุงช่างเพื่อที่จะ ให้ลุงช่างมีความผิด ด้วยหรือเปล่าอันนี้ มันก็ มันไม่สมควรนะครับพี่น้อง เอาตรงๆไปเลยนะฮะเจาะจงไปเลยนะครับพี่น้องไม่ต้องโยง นะครับ ในฐานะผม เป็นสื่ออีกช่องนะครับทุกท่านเนาะ การที่จะนำเสนอนะครับผมว่า น่าจะ คิด ไตร่ตรอง นะครับพี่น้อง นะ ก็ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่าเนาะทุกท่านเนาะ <laughs> นะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับทุกท่าน <sighs> ถอนหายใจอีกแล้วนะครับ FC ก็บอกว่าอย่าถอนหายใจบ่อย <laughs> นะครับ <coughs> เอาวันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับทุกท่านไม่ได้ไปไหนก็ น่าจะพักผ่อนเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้โอ้ตื่นตั้งแต่ตี 4ครับพี่น้องไปรอขายยาง นะเพราะว่าทางเฒ่าแก่เขาโทรมาบอกว่ารถจะมาถึงลาน ช่วงประมาณตี 4นะผมก็เลยตื่นตี 4นะครับพี่น้อง ไปรอขายยาง นะครับ <coughs> ขายแต่เช้าได้เงินแต่เช้านะครับพี่น้องในวันนี้เนาะ ก็นำไปแบ่งให้กับ พ่อของคุณกินะครับพี่น้อง นะก็ได้คนละ 4,000 5,000 นี่แหละนะครับพี่น้องได้ประมาณนี้นะครับดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ ขยันให้เหงื่อออกทางรูขุมขนนะครับดีกว่า ขี้เกียจแล้วยากจน ใช่ไหมพี่น้อง FC <laughs> นะ ก็จะพักผ่อนนะฮะ FC เนาะเดี๋ยว เย็นนี้นะครับพวกเราก็จะเข้าไปกรีดยาง อยู่ที่ ไร่นี่แหละพ่อของคุณกิหรือกาแฟกกอก นะครับ แล้วก็ ปรึกษาเนาะทุกท่านเนาะผมปรึกษา คนที่มี โรงสีข้าว นะครับ เราไปคุยนะบอกว่า ให้เขาแนะนำเนาะเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับ เขาบอกว่าโอ้ถ้าอยากจะได้โรงสีข้าวเนี่ยซื้อใหม่เลยโอ้โหซื้อใหม่นี่ก็ราคาสูงนะครับ เห็นเขาซื้อมานี่โอ้แสนกว่าบาท นะครับทุกท่านโอ้ เราจะเอาเงินที่ไหน <laughs> นะครับ ถ้าไม่ติว่าเป็น ของต่อจากมือเนาะทุกท่านเนาะมันมีอยู่นะฮะ ราคา 4-5 หมื่นนี่แหละนะครับทุกท่านเนาะโอ้ ถ้าของต่อจากมือนี่ผม กลัวมันไม่ทนนะครับพี่น้องก็เลยเดี๋ยวค่อยตัดสินใจนะครับพี่น้อง หาเงินไปอีกก่อนนะครับ <coughs> เพื่อจะนั่นนี่เนาะทุกท่านเนาะ <coughs> ส่วนตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ น่าจะ ไม่ได้ไปไหนนะวันนี้ อยู่บ้านนะครับ ไม่ได้ขึ้นเขานะครับพี่น้องเพราะว่าพรุ่งนี้นะทางบ่าวปุ้ยนะฮะก็จะเตรียมตัวนะขึ้นเขาบอกว่าอย่าพาสมุนไปเด้อวันนี้นะครับพาสมุนพักนะพรุ่งนี้บ่าวปุ้ยจะไปเองนะครับ อ่ะก็เล่าสู่กันฟัง นะครับพี่น้องทุกท่านนะ ไปดูข่าวเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็เดี๋ยวจะหยิบยกมาพูดนะอันไหน ไม่เห็นด้วยผมก็จะมานำเสนอ นะครับ ให้ทุกท่านได้มีความคิดเห็น นะครับ ผม เชื่อว่าพี่น้องหลายท่านก็น่าจะทราบข่าวอยู่เนาะดูข่าวอยู่นะครับ อันนี้มันไม่ใช่นะครับทุกท่านมันไม่ใช่เลย นะที่จะไป โยงนะ หาลุงช่าง นะครับ เอาเจาะจงไปเลยครับเอาตรงๆไปเลยไม่ต้องอ้อมค้อมนะครับผิดก็พูดไปตามผิดนะครับถูกก็ พูดไปตามถูกนะ FC ไม่ต้องโยงหากันนะครับ ผมว่า เอาที่ต้นตอไปเลยนะครับไม่ต้องโยงหาเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับพี่น้องเนาะอ่ะประมาณนี้ครับทุกท่านเนาะไม่มีอะไรมากมาย นะครับเล่าสู่กันฟังคลิปนี้ สวัสดีครับ